สวัสดีครับคุณผู้ชมผม NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีใช้นิ้ววาดบนหน้าจอเพื่อเปิดแอปต่างๆสำหรับมือถือ Android นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะเปิดแอป Facebook ผมก็จะใช้นิ้ววาด for fun นะครับ เพื่อเปิดแอป Facebook for fun เปิดแอป Facebook นี่ครับ ยกตัวอย่างต่อไปผมจะเปิดแอป Messenger นะครับ ผมก็เขียนมาไป มันก็จะเปิดแอป Messenger นะครับอีกหนึ่งตัวอย่าง ผมจะเปิดแอป Line นะครับ ผมก็เขียนลอลิง มันก็จะเปิดแอป Line ให้เรา โอเค เราไปดูวิธีการตั้งค่าและการใช้งานกันเลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Quickify Q U I C K I F Y นะครับผม แล้วก็ค้นหาครับ ตัวแอปจะอยู่ด้านบนนะฮะ ที่เป็นไอคอนรูปนิ้วชี้ครับ นี่ครับหน้าตา ติดตั้งครับ ยอมรับครับ ผมจะวางลิงก์นะครับ ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งานเลยครับ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ด้านบนขวามือสุดจะมีไอคอนลอยอยู่นะครับ ให้คุณผู้ชม ใช้นิ้วแตะและลากลงมานะครับ ไอคอนลอยนะครับ ที่เป็นรูปนิ้วชี้นะครับนี่ฮะ จางๆนิดนึงเนาะ หลังจากนั้นแตะไปที่เครื่องหมายบวกด้านบนครับ นี่ฮะเครื่องหมายบวกเล็กๆด้านบน แล้วก็จัดการนะครับ วาดนิ้วลงไปที่บริเวณนี้นะครับนะสมมติจะเปิดแอป Facebook แล้วก็เขียน for fun หรือว่าเขียนภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เป็นตัว F ก็ได้นะฮะผมขอเป็นภาษาไทยแล้วกัน for fun ปึ๊บ นี่เสร็จแล้วก็เลือกตรง Choose Response นะครับ อยู่ด้านล่าง นะแตะเข้าไป แล้วก็แตะที่ Application ครับ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมทำการเลือกแอปได้เลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมเลือกเป็น for fun ก็เลือกเป็น Facebook นะครับผม นี่ครับ Facebook แตะเข้าไป ได้แล้วหนึ่งนะครับอ้าวเอาอีก ถ้าเกิดเราจะเพิ่มอีกแล้วก็แตะไปที่เครื่องหมายบวกครับผม Line Rolling แตะที่ Choose Response Application เลือกแอป Line ได้สองอย่าง เอาอีกอย่างหนึ่งแตะเครื่องหมายบวก Messenger เขียนมา แตะที่ Choose Response แตะที่ Application เลือกแอป Messenger ที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ Messenger โอเค เอาแค่3อย่างพอ หลังจากนั้นออกจากหน้าจอครับ สังเกตเจ้านี้ฮะเจ้าตัวไอคอนรูปนิ้วชี้ครับ มันจะเป็นไอคอนลอย เราสามารถไปวางที่ไหนก็ได้นะครับผม จะอยู่ตรงนี้ ถ้าเราจะใช้งานนะครับ เราก็แตะไปที่ไอคอนลอยรูปนิ้วชี้เลยนะครับผม นะฮะ พอแตะไปแล้วเราก็สมมติเปิด Facebook เราก็เขียน for fun Facebook เปิด ปาก เนี่ยครับ มันก็จะเข้ามาที่ Facebook โอเค ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปิดแอปอื่น เราก็สามารถที่จะเปิดได้เลย แตะที่ไอคอนลอยครับ เปิด Messenger แล้วก็เขียนมาม้าครับ นี่ครับ มันก็จะเปิด Messenger ให้เรานะครับ โอเค ต่อไปเปิด Line นะครับ แตะที่ไอคอนเลย เราเขียน Rolling มันก็จะเข้ามาที่ Line เลยนะครับผมนะฮะวิธีการตั้งค่าก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับการใช้นิ้ววาดบนหน้าจอเพื่อเปิดแอปต่างๆ ก็จะประมาณนี้ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ